สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แตนก็จะมาแนะนำการทำคุกกี้ครีมชีสกันนะคะ พอดีช่วงนี้มีความอยากทานคุกกี้ค่ะ ก็เลยเอาเมนูนี้มาฝากทุกคนนะคะ นี่คือส่วนผสมของคุกกี้นะคะ ไม่เยอะค่ะ ทำง่ายๆมาก อัตราส่วนพี่แตนแปะไว้ใต้คลิปนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะตีเนยกับครีมชีสแล้วก็น้ำตาลทรายให้ขึ้นฟูก่อนนะ ขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาในการตีประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะ เพื่อให้ครีมชีส น้ำตาลทรายแล้วก็ เนยสดเข้ากันดีแล้วก็ขึ้นฟูเล็กน้อยค่ะ ก็จะได้เนื้อค่อนข้างเป็นสีครีมแบบนี้นะคะ ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราปาดอ่าง สักนิดนึงนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมรวมตัวกันดีนะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะตีประมาณสักหนึ่งนาทีนะคะ ให้ขึ้นฟูขาวเลยค่ะ อ่า ลักษณะก็จะเป็นครีมข้นขาวแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะ แล้วเราก็ใช้ไม้พายปาดขอบอ่างตะล่อมส่วนผสมให้ รวมกันนะคะ ถัดมาค่ะ เราก็มาเตรียมร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ กับผงฟูเข้าด้วยกัน ร่อนลงไปในส่วนผสมของครีมที่เราตีไว้เมื่อกี้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ไม้พายค่ะ ตะล่อมให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ ช่วงแรกเราจะใช้ไม้พายตะล่อมก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หัวตีเนี่ย ก็จะทำให้ฝุ่นแป้งฟุ้งได้นะคะ สุดท้ายเราก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปนะคะ อ่า แล้วก็ใช้หัวตีตีให้เข้ากันเลยค่ะ ใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีก็พอนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดีนะ อ่า เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือเนื้อครีมเข้ากันดีแล้วนะคะ มาเตรียมถุงสามเหลี่ยมค่ะ สำหรับบีบนะ แล้วก็หัวบีบปากฉลามนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ใหญ่สุดนะ ใช้กรรไกรตัดให้พอดีกับ ปากของหัวบีบนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมตักคุกกี้ที่เราตีไว้นะคะ ใส่ถุงบีบเลยค่ะ อ๋อลืมบอกนะคะ ทุกครั้งที่เราจะอบขนมนะ อย่าลืมวอร์มเตาให้ได้อุณหภูมิคงที่ก่อนนะ พี่แตนใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ เราจะต้องวอร์มเตาประมาณก่อนสักประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อให้อุณหภูมิคงที่ก่อนนะคะ อ่ะ ได้แล้วเราก็จะบีบไล่เนื้อคุกกี้ไปที่หัวบีบนะคะ แล้วก็ทำการบีบเลยค่ะ อันนี้พี่แตนบีบลักษณะของวนก้นหอยนะคะ ใครถนัดรูปร่างอื่นก็ทำได้ค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมเข้าเตาอบเลยค่ะ อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศานะคะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีประมาณนี้นะคะ แล้วพี่แตนก็จะมาเช็คสุกนะคะ อันนี้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะคะ ร้อนนิดนึงนะคะ อ่า เรายกขึ้นมาดูถ้าก้นออกสีเหลืองๆแบบนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เอาออกจากเตาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ตะแกรงพักไว้ให้เย็นนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับคุกกี้ครีมชีสนะ เราจะได้รสชาติของครีมชีส แล้วก็กรอบนอกนุ่มในนะคะ ถ้าใครอยากให้นุ่มๆ ก็อบเวลาน้อยหน่อยประมาณสัก ยี่สิบ นาทีนะคะ เมื่อเราพักไว้ให้เย็นแล้วก็แพ็คใส่แพ็กเกจที่เราเตรียมไว้ที่มีฝาปิดมิดชิดนะคะ เพื่อให้คุกกี้กรอบนานค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แตนด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาให้ทุกคนได้เรียนรู้การทำเบเกอรี่กันต่อค่ะ